สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้าน 360 Channel นะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูบ้านชั้นเดียวขนาด 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว และ 1 ห้องโถงใหญ่ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นมุกหน้าบ้านค่ะ จะมีการทำระเบียงที่นั่งนะคะ และประตูหน้าบ้านนะคะ จะเป็นประตูไม้ค่ะ เข้าไปในบ้านนะคะ จะเจอห้องโถงใหญ่ค่ะ ปูกระเบื้องสีขาว หน้าต่างจะเป็นบานสไลด์นะคะ และฝ้าด้านบนนะคะ จะติดไฟดาวไลท์ค่ะ ส่วนโถงด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นห้องนอน 2 ห้องนอนติดกันค่ะ ด้านขวามือนะคะ จะเป็นอีก1ห้องนอนค่ะ ห้องน้ำนะคะ จะใช้สุขภัณฑ์ที่ได้มาตรฐาน มีการติดกระเบื้องผนังสีเขียวขี้ม้าค่ะ ไล่จากสีเข้มไปสีอ่อนนะคะ และตรงฝักบัวที่อาบน้ำนะคะ จะมีกำแพงกั้นระหว่างสุขภัณฑ์ค่ะ ในห้องนอนนะคะ จะปูพื้นกระเบื้องเป็นสีน้ำตาลค่ะ และมีหน้าต่างบานสไลด์ค่ะ ห้องนอนห้องที่3นะคะ จะทาสีเป็นสีชมพูค่ะ ปูกระเบื้องพื้นสีน้ำตาลค่ะ ภายนอกบ้านนะคะ จะทาสีฟ้าตัดกับสีเทานะคะ และหลังบ้านนะคะ ก็จะมีประตูเปิดจากหลังครัวออกมาด้วยค่ะ